เออนั่นแหละดึงตรงนั้นมา เออดูสิมีขี้แมวไหม
อื
นั่นมีขี้แมว
ม
อุ้ย
<laughs>
ปุ้ยทำให้หน่อยได้ปะ
เอาไปไหนอ่ะ
ทิ้งสิปุ้ยจะเก็บกลับบ้านเหรอ
ทิ้งยังไงอ่ะ
ดูสิแมวเขารักหล่อนเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเรานัดปุ้ยมาเที่ยวบ้าน MadamPam เราจะมาแกงอีปุ้ยกันค่ะ อีปุ้ยมาถึงแล้วค่ะ นี่ออดบ้านฉันเหรอฉันเพิ่งได้ยินเนี่ย ขอเสียงตบมือนะคะต้อนรับอีปุ้ยหน่อยค่ะปุ้ยเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้เนี่ยเราแอบถ่ายปุ้ยโดยที่ไม่บอกปุ้ยนะคะ
ไม่รู้ตัวเลย
ดูหน้าค่ะไม่รู้ตัวเลยว่ามาเนี่ยจะต้องโดนแอบถ่ายนะคะไม่รู้ตัวเลย
บ้าน บ้านเธอหมอกลงหรือเปล่า
หมอกลงใช่ไหมอ้าววันนี้ตาเป็นอะไรอะต้อกระจกเหรอ ท่านผู้ชมดูดูดูไหนไหนลืมตาให้คนดูดูหน่อย น่าวันนี้เป็นแม่แมวเปอร์เซีย
บ้านเธอมีหมอก ฉันว่าบ้านเธอมีหมอก
เหรอใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วเบลอ ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ปุ้ยจำไว้เลยนะให้นึกว่าเป็นบ้านของตัวเอง
ได้ค่ะบ้านสวยมากเลยค่ะสวยจริงๆ
ปุ้ยตามสบายเลยนะคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนี่
ไม่ใช่นั่งโซฟานั่นแหละตายแล้วดูสิเดี๋ยวคนดูเขาว่าฉันน่ะใจร้ายดูน้ำนิดนึง
ไม่ชิน ไอ้เจ้าของบ้านต้องนั่งตรงนี้แล้วฉันเป็นแขกนั่งตรงนี้หรือ
เอาเหรอก็ให้เป็นบ้านของตัวเองไงนี่ถุงอะไรอ่ะ
ถุงขยะ
ถุงขยะนู่นถังขยะอยู่ข้างนอก <laughs> แกงปุ้ยแล้วหนึ่ง
เล็กๆน้อยๆ
หุยคืออะไรอ่ะ
เอาเห็นโต๊ะมันโล่ง
น่าได้ใช้งานเลยคือดีแกะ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 
เห็นโต๊ะมันโล่งแกะเลยค่ะ
นะคะแกะเลย
ไม่รู้จะถูกใจเพื่อนหรือเปล่า
อ๋อของฟรีอะกูชอบหมดแหละ <laughs> นี่นะคะดอกไม้สวยค่ะ
อาจจะ
หุยบ้านดูสวยขึ้นไปอีกนั่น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 
แอมเธอนั่งตรงนั้นแหละดีแล้ว
ปุ้ย ฉันหิวน้ำจังเลยอะ
เอา จ้า
น้ำหนูอยู่ในตู้เย็นอะไปหยิบให้หน่อยได้ไหม
เอาฉันหยิบ
ใช่ใช่ใช่เหมือนบ้านของเธอไง หยิบให้หน่อยได้ไหม
บ้านเธอยังมีหมอกอยู่เลยเนี่ย
บ้านยังมีหมอกเลยใช่ไหม
ใช่
หยิบน้ำให้หน่อยนะแก้วด้วยนะแก้วสองใบนะของเธอใบหนึ่งของฉันใบหนึ่งนะห้ามยกซอสนะน่ะตู้เย็นอยู่ตรงนั้นน่ะไปเลยเร็วๆอุ้ยปุ้ยช้าจังเลยอ่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
อ้าวคุณวิทย์
อะไร
ทำไมไม่ล้างจานน่ะ
ก็เก็บให้เธอล้างไง
ไปกินน้ำใจเย็นๆก่อน
เดี๋ยวปุ้ยเอาวางไว้ก่อน
ทำไม
ปุ้ยฉันเพิ่งทำเล็บมา
ก็ล้างไป
ไม่ล้างให้หน่อยสิเหมือนบ้านตัวเองอ่ะ
ล้างยังไงอ่ะไหนเธอลองล้างฉันดูสิ
ฉันทำไม่เป็นฉันกลัวมือเปื่อยส่วนใหญ่คุณวิทย์จะล้างเอาล้างถ้วยให้หน่อยสิ
เอาเหรอ ได้ได้
เนี่ยนะเปิดตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปนั่งรอตรงนู้นนะ
เพื่อเพื่อน
คิดว่าเป็นบ้านของตัวเองเลยนะปุ้ย
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ล้างไปเลยนะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
แป๊บนึงนะคะ
ปุ้ยเร็วๆหิวน้ำ
แม่อย่า แม่อย่าวีน
<laughs> หิวน้ำปุ้ยเร็วๆ
แม่อย่าวีน แม่อย่าวีนค่ะ
ปุ้ยขาช้าจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ดูซิรอกินน้ำอยู่อ่ะโอ๊ยช้ามาก
งั้นแช่ไว้ก่อน
ไม่ล้างให้เสร็จล้างให้เสร็จแช่ไว้ไม่ดีถ้าบ้านเธออ่ะเธอจะล้างไหมอย่างเงี้ยเธอจะวางแช่ไว้เหรอ
ฉันล้างเลย
ล้างเลยใช่ไหมเอองั้นรีบล้างให้เสร็จเร็วๆ
ฉันไม่สกปรกเหมือนเธอฉันล้างเลย
วาย <laughs> ก็นึกว่าเป็นบ้านของเธอเองไงปุ้ยเธอก็ต้องล้างจาน ปุ้ยล้างจานเสร็จแล้วยังมาเร็วเออ
เสร็จแล้วค่ะกินน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเจ็บนิ้วมากเลยเนี่ยเมื่อวานโดนแมวกัดเนี่ย
แม่อย่าวีนคุณวิทย์
โอ๊ยเร็วๆอย่าไปพูดกับคุณวิทย์ฉันหิวน้ำจะพูดมากก็ฉันหิวน้ำ
ยาพิษอยู่ไหน จะเอายาพิษให้แล้วก็ดื่มน้ำตาม
ฮะ รู้เหรอว่ากูจะตายไม่ตายหรอกยาพิษทำอะไรกูไม่ได้
เพราะในร่างกายมีมากแล้ว
นะคะ มากแล้วสะสมอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เอายาเบื่อหนูใส่ในข้าวกินทุกวันเลย <laughs> อ่ะปุ้ยกินน้ำก่อนคิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลยนะอยากกินอะไรตู้เย็นไปหยิบได้เลยแต่ไม่มีให้กินหรอก
ได้ค่ะมีอะไรด้วยเหรอในตู้เย็น
<laughs> จริงๆน้ำเปล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำสิงนะน้ำก๊อกกรอกใส่ขวด
ดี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 มาก reuse
ดีใช่ไหม ดียุทธรียุทธอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนพูดมากเจ็บคอ
จ้าเพื่อนใจเย็นๆแม่อย่าวีน
นึกว่าเป็นบ้านของตัวเองเลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งกินก่อนกินก่อนกินก่อนเลยจ้ะปุ้ยกินก่อนเลย
ไปไหนอะ
เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ขี้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
เอาจริงเหรอ
ขี้ก่อน ปุ้ยปุ้ย
จ๋า
มานี่หน่อยดิ
ว่า
ฉันลืมซื้อยาขัดห้องน้ำอ่ะ
แล้ว
เอามาปะ
ไม่มีจ้ะ
มีติดรถไหม
ไม่มี
ห้องน้ำลองเข้าดูดิลองเข้าดูดิเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนฉันเมื่อกี้เสร็จเมื่อกี้อ่ะ
อืม
ฮะ ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
แล้ว
ตั้งแต่ซื้อบ้านมาฉันยังไม่เคยล้างห้องน้ำเลยอ่ะ
ทำไมเธอเป็นคน
ล้างยังไงอ่ะ
โสโครกขนาดเนี้ย
นู่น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 เข้าน่ะเข้าตาสงสัยคุณวิทย์ซื้อมาเซอร์ไพรส์ฉันน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะนั่นอยู่
เอาทำไมเอาเครื่องดื่มแพมมาไว้ในนี้ล่ะ
เขาหยอดใส่ข้าวให้กูกิน
เออแล้ว
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นนะ
จ้ะ
จ้าเดี๋ยวมานะทำความสะอาดให้เหมือนบ้านตัวเองตามสบายไม่ต้องเอะใจปุ้ยปุ้ยล้างเลยโอเคนะปุ้ยล้างนะ
คือ
สรุปอีปุ้ยขาดอากาศหายใจอยู่ข้างใน <laughs> หายไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ปุ้ยเสร็จยัง
เสร็จพอดีเลยจ้า
ปุ้ยหุยมาบ้านทั้งทีจริงๆปุ้ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ปุ้ยนั่งเฉยๆเธอ
จ้า ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อน
เหรออุ้ยดีจังเลยปุ้ยไปนั่งก่อนนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนนี่ฉันซื้อโซฟาอันใหญ่มากนะเวลานอนเลยหล่อนก็มาบ้านฉันเนี่ยจะนอนเมื่อไหร่ก็ได
สวยมากอันนี้ฉันชอบมาก
้ ชอบใช่ไหม
แบบนี้เลยที่ฝันไว้
โอ้นี่แหละซื้อมาเนี่ยเพื่อเธอเลยโดยเฉพาะเลยเวลาเธอมาเนี่ยเธอก็นอนดูทีวีได้เพราะถ้าหลับไปเนี่ยตื่นตอนเช้ามาเธอก็แค่แบบว่าเอ้ยล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็กวาดบ้านนิดนึงอะไรอย่างนี้แค่นี้เองง่ายๆแล้วถ้าเกิดว่ามันเลอะหน่อยเลอะฉี่แมวอย่างเงี้ยก็ถูบ้านด้วยก็ดีให้เหมือนบ้านตัวเองให้เหมือนบ้านตัวเองปุ้ยไม่ต้องเกรงใจปุ้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจเลยใช่ใช่บ้านปุ้ยบ้านปุ้ยเนี่ยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าปุ้ยนอนไม่ล้ล้างหน้าวันนี้แต่งหน้ามาใช่ไหมถ้าหมอนเลอะซักให้ด้วย
โอเค แล้ว ซัก
ซักนู้นเครื่องซักผ้าอยู่หลังบ้านอยากลองใช้ไหมล่ะ
อ๋อหลังบ้าน
ใช่อยากลองใช้ไหม
ใช่
อยากลองใช้เดี๋ยวพาปุ้ยไปดูซื้อเครื่องใหม่มายังไม่ทันได้ใช้เลยปุ้ยใช้ไม่เป็น
ซัก แม่อย่าวีนใจเย็น
ไม่เล่าให้คนดูฟังเฉยๆ
ๆโอเค
เออได้หมดอุ้ย
อ่ะได้
ปุ้ยโต๊ะเลอะเนี่ยน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ยังไม่เลอะเลย
เงาเนี่ยเลอะอะไรเนี่ยนู่นผ้าเช็ดโต๊ะอยู่ข้างหลังบ้านอ่ะไปหยิบมาหน่อยสิ
ได้
เออนะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
มาแล้วจ้า
ปุ้ยช้าจังเลยอ่ะ
มาแล้วจ้าแป๊บนึง
อุ้ยจะถนัดเหรอนู่นไปนั่งข้างล่างจะได้ถนัดกว่านี้เออนั่งตรงนั้นแหละจะได้สะอาด
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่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 ดีเออเดี๋ยวปุ้ยมุมนั้นน่ะเลอะอ่ะ
จะดีเหรอ
เออถูอีกถูอีกอุ้ยน้ำลายฉันกระเด็นนะปุ้ยฉันกลัวโควิดไง
เช็ดเช็ดซับเหงื่อไหม
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเปิดบ้านจะเปิดแอร์เอาเช็ดโต๊ะไปเออดีดีดีอุ้ยสะอาดมากเลย
อ๋อโอเค มีอะไรอีกไหม
เอาน้ำมาหน่อยสิ
รออยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยตายแล้วมีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เมื่อกี้หล่อนถุยน้ำลายใส่ไปหรือเปล่าเนี่ย
นิดเดียวเองไม่เป็นไรกินได้
นี่เดียวไม่เป็นไร ทายาทอสูร
อุ้ยน้ำหกหรือเปล่า
ปากเลอะอะ ปากเลอะอะเช็ดหน่อยสิโอ้ปุ้ยหิวหรือเปล่าอ่ะ
ยังก็ได้
เออยังไม่หิวไม่เป็นไรงั้นมานี่ไปข้างนอกกันไปข้างนอกกันฉันจะพาไปดูต้นไม้
อ๋อได้
ไปดูต้นไม้กันฉันเพิ่งซื้อมาใหม่สวยโธ่
เออดี
ล้นมาก
ไป
ไป นี่ปุ้ยดูสิเนี่ยฉันซื้อต้นไม้มางามงามดูสิ
สวยนี่ก็สวย
บางทีนะสวยใช่ไหม
ซื้อจากไหนซื้อจากครั้งนั้นแล้วเหรอ
ซื้อจากเลียบด่วนก็เลยซื้อมา3-4 ต้นไงเป็นคนรักธรรมชาติฮะ
ยังไม่เอาลงกระถางเลย
ยังปุ้ยฉันยังไม่ได้ซื้อพลั่วไม่ได้ซื้ออะไรเลยแต่มีดินพร้อมนะถ้าปุ้ยอยากลงได้นะ
อ๋อเหรอ เอาเหรอ
เออเนี่ยลงได้เนี่ยซื้อทรายซื้ออะไรมาหลายอย่างแล้ว
เอาดินไปไว้ตรงกระถางหน่อยสิอย่ากวนเจ๊ปุ้ยเลยอ่า
ปุ้ยฉันเจ็บมือฉันเพิ่งทำเล็บมา
เอาไม่เป็นไรฉันช่วยได้
เอาไปทีละกระสอบนะอย่าเยอะเอาเร็ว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 นู้น
ลงไหนอะ
ตรงนู้นกระถางตรงนู้นกระถางตรงนู้นเออเอาไปเอาไปเอาไป
เอาเหรอ
เออใส่นะไม่ต้องฉีกนะยังไม่ต้องฉีกนะไม่ต้องฉีกนะเอามาวางไว้เฉยๆเดี๋ยวฉันทำเองฉันเกรงใจ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้า
ฮะ
ต้นไม้ต้นไม้
เอาเดี๋ยวปุ้ยปุ้ยปุ้ยอย่าเพิ่งเทเลย อย่าใครทำล้มเนี่ย
เออใคร
ทำไมต้นไม้ล้มอย่างนี้เนี่ย
เป็นอย่างนี้สงสารต้นไม้
สงสารต้นไม้อ่ะ
มันง่วงเหรอ
อุ้ยหนักอ่ะเออดีปุ้ย
เออก็เอาขึ้น
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยน้องเป็นลมแล้วมีน้องอึ่งด้วย
เนี่ยก็
โอ้หนักมากเลยอ่ะเอายกขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไร
ปุ้ยจ้าวางดีๆสิอย่าให้มันล้มอีกนะ เออเอาขึ้นไปอีกอุ้ยน้ำกระเด็นใส่ฉันด้วยอ่ะปุ้ยมันจะเลอะไหมเนี่ย ทำไปนิดนึงอีกนิดนึงมันหนักฉันยกไม่ไหวปุ้ยฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเออเอาขึ้นเอาตั้งก่อนเอาอีกอันนึงอีกอันนึงเออดีไม่ต้นนี้อ่ะโดนน้ำแล้วปุ้ยตรงนี้มันไม่โดนน้ำเลยอ่ะทำไงดีอ่ะอุ้ยตายแล้วจะเจอฝักบัวด้วยปุ้ย
แพมใจเย็นก่อนไหม
ฮะ ไม่ฉันรักต้นไม้ฉันอยากให้ประเทศไทยมีออกซิเจนเยอะๆอันนี้เนี่ยถังน้ำเอาเปิดเดี๋ยวฉันเปิดให้เดี๋ยวฉันเปิดให้เดี๋ยวเธอเจ็บมือ
อ๋อได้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  เอาอะไรเอาอะไรจ๊ะ
เนี่ยใส่ไปหนักไหมปุ้ย
ไม่
อ่ะงั้นกูใส่อีก
ตอนอยู่บ้านนอกอ่ะยิ่งกว่านี้
ยิ่งกว่านี้เหรออ่ะโอเคพอแล้วอ่ะรดน้ำหน่อยสิ
ใช่ ต้นไหนจ๊ะ
ช่วยเพื่อนรดน้ำหน่อยทุกต้นเลยทุกต้นเลย
ต้นไหนก่อน เอาต้นนี้ก่อนนะฉันรักต้น
ใช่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 ทุกต้นค่ะทุกต้นทุกต้นอย่าใช้น้ำเยอะเปลืองเปลือง ฮะหมดแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากใช้เพื่อนเลยอ่ะเพื่อนน่ารักเนี่ยปุ้ยเป็นคนที่น่ารักปุ้ยก็ชอบทำงานเบื่อมากเลย
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันทำได้ ฉันทำได้ค่ะ
อ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยห้ามนะเนี่ยคุณวิทย์เนี่ยลาดรถเธอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเธอช่วยขัดให้หน่อยนะเพราะฉันขัดไม่เป็นเลยขัดหลายรอบแล้วไม่ออกอ่ะ
อ๋อ แค่นี้พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลากเน่าไปตรงโน้นหน่อย ตรงโน้นอีก ตายแล้วคุณวิทย์เมี่ยวขยะไปทิ้งอ่ะวางตรงนี้เลยพอแล้วปุ้ย
แล้วทำไมอ่ะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
แล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บขยะเอาไปไว้หน้าบ้านให้หน่อยสิ
ถังขยะ
ใช่เดี๋ยวเราถังขยะอยู่ตรงนู้นน่ะ เออ
ฉันกลับบ้านเลยไหม
ไม่ยังไม่เสร็จ ยังมีอีกเยอะปุ้ยไม่ต้องรีบยังไม่ได้เก็บขี้แมวเลย
ฉันกลับบ้านก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรปุ้ยช่วยปุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเยอะเอาไว้ข้างนอกก็ได้มั้ง เออ เอาไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกลืมไปฝนตกฝนตกเอาใส่ข้างในก่อนข้างในเดี๋ยวขยะเปียกไม่ได้
อืม เออเออเออ
เอาปิดฝาก่อน
แต่แม่บ้านบอกว่าให้เอาไว้ข้างนอกนะ
โหลปุ้ยเอาไว้ข้างนอกเถอะเอาไว้ข้างนอกดีกว่า
พวกเธอตีกันก่อนสิว่าจะเอายังไง
ไปเถอะปุ้ยเข้าไปข้างในเถอะร้อนเหงื่อแตก
เข้าบ้านกันเถอะเออร้อน
ปุ้ย
จ้า
กระจกไม่ค่อยเงาเลยว่ะทำไงอ่ะเนี่ยกระจกมันไม่ค่อยเงา
ยังไงดีล่ะ
เอ๊ะฉันว่าฉันไม่มีหนังสือพิมพ์อ่ะอุ้ยฉันเอาหนังสือพิมพ์ทิ้งหมดแล้วอุ้ย
อยู่ไหนอะ
ถังขยะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ไปดูให้หน่อยสิ
ไปเอาใช่ไหม
เอาไปเอาในถังขยะ
โอเคได้ได้จ้ะ
นั่นน่ะเปิดไปอีกทีนึงนะ
เพื่อเพื่อน
เออไปคุยได้ฉีกถุงเบาๆนะเดี๋ยวถุงขาดเดี๋ยวแม่บ้านก็ทำงานลำบาก
เพื่อน
ปุ้ยซื้ออะไรมา
อันเนี้ยเอาไว้ใส่ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก
อุ้ยดี ปุ้ยทำไมไม่ซื้ออันใหญ่กว่านี้วันหลังซื้ออันใหญ่กว่านี้มานะอันนี้แบบว่าใส่ได้นิดเดียวของฉันเยอะอ่ะ
ได้ได้
อันนี้ซื้อมาฝากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออดีนะเนี่ยของขวัญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยฉันไม่อยากจะรับเลยอย่าเบื่อมากเลยอ่ะ
เอาไปเถอะถ้ามันเข้ากับบ้านเธอแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไร
สวยสวยแต่อยากได้ใหญ่กว่านี้อ่ะ
ถ้าไม่เข้ากับบ้านเธอฉันเอากลับก็ได้
ให้แล้วให้เลย <laughs> เอออันนี้ก็สวย
นี่เดี๋ยวเราก็เอาไปวางตรงนั้น
สีทองแม่ฉันบอกว่าเนี่ยซื้อมาเนี่ยตู้เตอร์อะไรอย่างเงี้ยห้ามทรงสี่เหลี่ยมมันไม่ดีเออวางตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่นี่ตรงนี้ นี่
เอาวางกล่องไปอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวฉันทำให้เธอนะ
ดีมาก
นี่ตอบแทนที่เธอดีกับฉัน
ฉันเป็นคนดีใครๆเขาก็บอกว่าดีทั้งนั้นแหละ
ใครบอก
กูคิดไปเอง
โอเค
วาง
นี่ค่ะ
ไม่ต้องยกออกกูติดกาวไว้แล้วเดี๋ยวแมวทำร่วง <laughs> แล้วซื้ออะไรมาอีกล่ะ
นี่ไง้เผื่อเพื่อนอยากจัดดอกไม้
โอ ย นี่ชอบจัดดอกไม้นี่ที่เห็นนะคะจัดเองหมดเลยวันก่อนไงไปร้านคุณป้า
อือฮึ
หล่อนรู้ไหมป้าบอกว่าอะไร
ว่า
ป้าคะหนูขอซื้อโอเอซิสหน่อยค่ะ
แล้วคุณป้าว่า
คุณป้าบอกว่าเอาไปทำอะไรอ๋อจัดดอกไม้ค่ะชอบเหรอ แล้วชอบเหรอใช่ค่ะชอบค่ะพอหลังจากนั้นทำไมรู้ไหม
ว่า
ป้าบอกว่าวันก่อนซื้อไปแล้ว2 ก้อนเนี่ยซื้อทำไมอีกอ่ะ ก็หมดแล้วไงแล้วป้าก็บอกกูอีกว่าไงรู้ป่ะรับจ้างจัดเหรออ๋อไม่ใช่ค่ะ4 ก้อนนะกูไม่รับจ้างจัดแล้วถ้านั้นกูซื้อยกลังจากจตุจักรง่ายกว่านะคะป้าก็ถามอีกว่าว่างเหรอนั่งจัดดอกไม้กิจกรรมยามว่างเหรอ
ค่ะโควิดคุณป้าไม่ซื้อเหรอคะ
ไม่ว่างแต่ว่ากูก็อยากจะทำเพราะใจกูรักเป็นงานอดิเรกป้าก็บอกโอ้ดีนะว่างดีเนาะป้าบอกเอากี่อัน
จ้ะเอากี่อัน
กูก็บอกว่าเอา2 อันแล้วป้าพูดว่าไงรู้ป่ะ
ว่า
เอาไปทำไมเยอะแยะ กูก็เลยถามว่าสรุปป้าจะขายไหมคะ <laughs> ป้าจะขายสิถามไปอย่างนั้นแหละแล้วพอเสร็จปุ๊บโชคดีมากเลยอ่ะ
ว่า
ที่ฉันได้จากเธออ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อือหือ
กูไม่ต้องกลับไปซื้ออีก2 อัน เดี๋ยวป้าถามกูอีกเอาไปทำไมเยอะแยะ
มาซื้ออีกแล้วเหรออย่างเงี้ย
มาซื้ออีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้ไง
ไม่อาจจะแบบ
ดีจังเลยฮะ
สงวนสิทธิ์ว่าครอบครัวละสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
2 ก้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนในห้างอ่ะ
กูเข้าใจแล้ววันหลังกูไม่ไปละ แล้ววันก่อนป้าบอกว่ากูอยากจะซื้ออันนี้
อ่าฮะ
ป้าถามว่าอะไรรู้ป้าเอาทุเรียนไหม
ขายผลไม้ด้วยเหรอ
ขายผลไม้ด้วยเปิดไปกลิ่นหอมมากทุเรียนค่ะกูก็บอกกินไม่ได้เป็นความดันป้าถามทำไมเป็นความดันล่ะ
อืม
ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะท่านผู้ชมขาแล้วป้าบอกว่าเนี่ยเป็นความดันทำไมอ่ะก็กินทุเรียนก็กินแต่เปลือกสิ
คืออะไรคะ แล้วเขากินกันได้ด้วยเหรอใครบอก
เปล่ากูร้อนเลย <laughs> ดูสิป้าแรงมากเลยอ่ะดังนั้นก็
เธอหมอกยังลงบ้านเธออยู่เลยตอนนี้
ใช่ไหมตาเป็นแม่แมวนาคเลยนะไปไปไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่าเธอยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยไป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 
อือฮึ ได้จ้ะ จ้าได้ได้
ไป อ๋อเดี๋ยว พื้นมันเลอะอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นขึ้นแป๊บหนึ่ง
จ้า
ฉันน่ะตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยฉันยังไม่ได้แบบว่ากวาดบ้านถูบ้านเลย
อ๋อ อ๋อเธอจะกวาดเหรอ
เปล่า
ต้อนรับฉันเหรอ
เปล่าเปล่าไม่เป็นไรถึงยังไงก็เดินขึ้นไปแล้วกวาดพื้นให้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
ให้ฉัน
ใช่เป็นบ้านของตัวเองไงกวาดไปด้วย
ได้ค่ะ
พอดีขี้ฝุ่นมันเลอะโอ้ย
ได้ค่ะ
ฉันเป็นคนตัวใหญ่ฉันกวาดลำบากเนี่ยมี3 ชั้นปุ้ยกวาดให้หมดเลยนะ
สามชั้น
แค่บันไดเอง
อ๋อได้ค่ะ
เอากวาดไป
แทมตามมาอุ้ยฝุ่นฝุ่นเยอะจริง
ปุ้ยเดี๋ยวเข้าจมูกฉันเดี๋ยวฉันเป็นภูมิแพ้ไม่ได้ปุ้ยไปกวาดไปอีกกวาดอีก
ๆคุณวิทย์หลบด้วยค่ะ
กวาดไปค่ะนั่นราคาดีค่ะโอ้ดูสิขี้ฝุ่นเยอะมากเลยท่านผู้ชมขาเยอะจริงๆ
คุณวิทย์ต้องหลบด้วยนะ เออเนี่ย ใช้จริงๆค่ะใช้งานจริงๆค่ะ
เอาวันนี้ปุ้ยสวยปุ้ยทำได้ปุ้ยจะดูเป็นน่าสงสารดูเป็นนางซินเดอเรลล่าไงที่โดนแม่เลี้ยงจิกหัวน่ะ
อ๋อ อ้าวเธอเป็นตัวร้ายเหรอ
อ๋อจะเป็นนางเอก
อ้าวเหรอ
<laughs>
บางทีฉันก็งงนะ
หรอขึ้นไปอีกเนี่ย
บทประพันธ์เธอเขียนเองหรือเปล่า
แล้วแต่งเองพูดเองกวาดให้หมดปุ้ยเนี่ยตรงนั้นยังเลอะอยู่เลยเนี่ยตรงนั้นนะตรงมุมนั่นน่ะ
ได้ค่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อเพื่อนฉันทำได้หมดแหละ
ขี้ฝุ่นไง ผัวฉันน่ะไม่ยอมให้ฉันกวาดบ้านเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวฝุ่น
หรอ
PM 2.5 เข้าปอด
ไม่ผัวเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันจะมา
เปล่าเขาเป็นคนอย่างนั้นแหละเขาบอกว่าชอบบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวทำเองจานเกินก็ไม่ต้องล้าง
อ๋อ ฉันว่าผัวเธอรู้ว่าฉันจะมา
หรอก็เขาคงรู้แหละว่าเธอรักฉันเธอทำได้ทุกอย่างเพื่อฉัน
ใช่ โอเค
อ่ะรีบๆกวาดให้เสร็จ เนี่ยเจ้าของบ้านมาแล้วเนี่ยลักกี้
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
น้องลักกี้ค่ะ
มาเข้านี่มา
โอ้ย ร้อนจังเลยอ่ะ
เธอลูกเธอจะออก
ไม่เป็นไรให้มันออกไปเถอะอ่ะเข้าบ้านมาก่อนเนี่ยห้องข้างบนของฉันผ้าปูที่นอนยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะปุ้ยเก็บให้หน่อยสิ
อ๋อได้จ้ะ
เป่าตรงถุงตางว่าไงลูกเก็บที่นอนให้หน่อยเดี๋ยวลูกฉันตื่น
ออกไป ไม่ออก
เดี๋ยวลูกฉันตื่นมานี่ทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าปุ้ยว้ายตายแล้วคุณวิทย์อาหารแมวพร่องอ่ะเธอรักแมวไหม
ไม่ฉันเกลียดจ้ะ
หรอ
หน้าตาฉันบอกมากเลยนะ
หลอนอยากได้ใจบุญสุนทานไหมล่ะดูสิลูกมานั่งรอนั่นน่ะลูกมานั่งรอหิวข้าวปุ้ยเติมข้าวให้หน่อยสิ เติมข้าวให้หน่อยสิ
ข้าว ของใครของฉัน
ของแมว
เอาเหรอ
นั่นน่ะถังนั้นน่ะถังของข้าวเนี่ยดูสิอุ้ย ปุ้ยเธอเป็นคนดีแมวยังรู้เลย
อืม
ดูสิอุ้ยน้องน่ารักอุ้ยเป่าตุ้งตุ้งตา
เสร็จแล้ว
น่ารักมากอะดีเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อยเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อยมาเล่นสิลูกนานๆก็จะมาสักทีนึงอ่ะลืม
นานๆจะมีกินแปลกเอ้ยมีแขก
เล่น สนุกจังเลยมีแขกอะไรอย่างเงี้ย ดีจังเลยลูกเล่น ไปค่ะดีค่ะลูกเอ้ยเดี๋ยวนะคุณวิทย์
เออ
จ๋า
เครื่องนี้มันเอาขี้ออกยังไงอ่ะ
ถาดข้างล่างไง
ปุ้ยดึงออกมาหน่อยสิฉันกลัวแลบแหว่งอ่ะ
ไหนเธอทำให้ฉันดูสิทำยังไง
ฉันทำไม่เป็นคุณวิทย์ทำให้ตลอดเลยเนี่ยถาดข้างใต้ใช่ปะคุณวิทย์
นี่เครื่องซักผ้าหรือเปล่าอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ถาดฝาหน้า
อ๋อเหรอ
นั่นแหละดึงตรงนั้นมา ดูสิมีขี้แมวไหม
อื
นั่นมีขี้แมว
ม
อุ้ย
<laughs>
ทำให้หน่อยได้ปะ
เอาไปไหนอ่ะ
ทิ้งสิปุ้ยจะเก็บกลับบ้านเหรอ
ทิ้งยังไงอ่ะ
ดูสิแมวเขารักหล่อน
ทิ้ง
ทำไปเลยทำไปเลย
ทำไมมันเหนอะเนอะด้วย
เนี่ยเก็บขี้แมวเนี่ย
หน้าตาฉันรักสัตว์ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่น่ะเอาออกแล้วก็ลูดนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละใช่ไหมคุณวิทย์
ใช่
ให้เหมือนเป็นบ้านของเธอเองเธอทำซะทุกอย่างเนี่ยแมวจะได้ไว้ใจ วันนี้เป็นบ้านของเธอ น่ะดึงง่ายดีเก่งเนาะดี
คัดเถอะสงสารแล้ว
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนถุงก่อนเปลี่ยนถุงก่อนรูดสิคะรูดสิคะเพื่อนรูดค่ะ
เอานี่มันอะไร
ต้องรูดนะคะปุ้ยทำไว้เดี๋ยวบางทีเนี่ยเผื่อฉันไม่อยู่ฉันไปเมืองนอกเธอจะได้มานั่งเฝ้าเดี๋ยวฉันให้เธอยืมห้องนึงอยากอยู่ก็อยู่เลยนั่นน่ะ
ฉันมีบ้าน
ฮะ
ฉันมีบ้าน
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนยึดแล้ว <laughs> ดูสิปุ้ยถ้าปุ้ยรักแพมปุ้ยก็ต้องทำให้แพม
บางทีฉันก็เกลียด
หรอแต่ไม่ให้งานแล้วนะไม่ให้ไปทำผมแล้วนะให้ตายนะ
ฉันเริ่ม โอเค โอเคได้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 
เออทำไป
ตกลงบางทีก็อะไรนะครับ
บางทีก็เกลียดเอามา
หรอถ้ามึงเกลียดมึงไม่ต้องทำไม่ต้องเอา <laughs> ไม่ต้องทำผมก็ได้
อ๋อไม่ไม่ ไม่อยาก เอามาเพื่อนเพื่อนเต็มใจเพื่อนเต็มใจ
เอาเต็มใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หล่อนรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่ารักฉันเนี่ยก็ต้องรักลูกฉันด้วยเข้าใจไหม
เธอมีลูก
นั่นไงแมวน่ะ10 ตัวเนี่ยที่อยู่บนห้องเนี่ย
อ๋อ ฉันก็นึกว่าเธอมีลูก
มดลูกฉันพังไปแล้วโดนคุณวิทย์หนักมาก <laughs> ปุ้ย
จ๋า
เนี่ยตรงเนี้ยเลอะอะไร
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ฉันจะให้หล่อนเช็ด
อ้า ยน่ารักจัง
อย่าแซวหน้าม้าหนูนี่ที่วางขนตาปลอม
หน้าม้าคือหน้าม้า
หน้าม้าเหินเขาเรียกทรงหน้าม้าเหิน
ล้ำมาก
เพิ่งม้าแงน
คนอื่นเขาทำงุ้มตัวเองนี่แบบ
ขวิดขึ้นข้างบนเราต้องล้ำสมัยนะคะเพราะเราเป็น beauty blogger เอาเป็นว่าวันนี้นะคะขอบคุณปุ้ยนะที่มาเที่ยวบ้านแล้วก็ที่สำคัญค่ะเดี๋ยวเราสั่งพิซซ่ามากินที่บ้านกันดีกว่า
ได้จ้า
โอเคค่ะวันหลังมาอีกนะให้เหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองนะปุ้ย
จะดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่วันหลังเนี่ยอีกสักอาทิตย์นึงเนี่ยขี้แมวก็น่าจะเต็มแล้วล่ะ
โอเคก็ได้
เนาะมาช่วยเพื่อนหน่อยรักเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน
ได้เพื่อเธอฉันทำได้เสมอ
นะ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 โอเคโอเคนะคะเพื่องานเพื่อเงินเพื่อบ้านเพื่อรถด้วยสิ
เพื่องานเพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์ค่ะ ใช่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณปุ้ยมากๆและขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
อันนั้นอยู่แล้ว